ที่ได้งานก็เดี๋ยวนอน กันเลย อันนั้นไม่ ใช่วันนี้ดีกว่าเขาเด้อพอเด้อ ดีกว่า ปลอดภัยทุกเส้นทาง
แม่พ่อลูกสอง
อันนี้มาทันไหมนี่ ทันก็ได้ครับ ใช่ขวดนี้ดีขวดดีขวดใจ ให้ขวดไปทางอื่น ปังอยู่แล้วขอให้ตามปัง ปังปังปัง ปลอดภัย
โอ้แลกเงินแน่แลกเงินแน่
โอ้ย
บัตร
อยู่ไหน
ไม่ใช่ล่ะ
อย่าง
แก้มาแก้พูด
ละคนที่มาเยี่ยงใจน้องส่งไปลองใจเจ้า เบิ่ง หากคุณเถิงได้อยู่ตอน ขอพร แม่นส่งมา ขอพร แม่นส่งมาโอ้ยเด้น้อ โอ้ยนาโอ้ยน้อ โอ้ยละ
มาแล้ว สั่งจัง ใช้โอนมาเป็น1,750 บาท นี่เหรอ มันต้องสี่ตัวเนาะอุ้ยแม่พี่สี่ตัวหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นที่เขาบอก
พี่มง ครับ เอาผู้จัดการพอดี ฮะ
ธนาคารเปิดวันไหนครับ
ให้พี่เข็ม ไปขึ้นรถแห่ได้แล้ว
อุ้ย ได้คลิปแล้วเมื่อกี้คลิปเดียว
พี่นี่ติเบียร์ทำไมอาจารย์มัน
เราก็ควายดีจริงๆเขาก็สะอาด
ขนาดเขาจะคว้าง
อันนี้เราไลฟ์สด
ไอติม
ไอติม
แมน
มีไอติมอยู่
ปี้
ตามใหญ่
ปี้แมน
องค์ยินเป็นยังไงเนี่ยเนาะ ออกมันมาจังไงเนาะได้เลย
อุ้ยพ่อเอาคือตุ้งสูงเลย
ถ่ายคลิป เสียว่าป้าเบียร์ถ่ายภาพเป็นคนหลับ
อันนี้เราไลฟ์สดแม่พญาลำเพลินเหรอคะ
ช่องงาม
แน่นอนเลย
สวย สวยจนมีคนหลับ
สาม
สวยจนหลับ
จะพังกันคุยเด้แต่ว่าแม่นผู้ใดอะนะ แม่ป่านไม่มาใช่ไหม
แม่ป่านต้องมาช่องนี้สิ
แม่ป่าน
ห้าตัวแม่พีชเบียร์ฟ้าใสนางยักษ์แล้วก็ก้อยขอบคุณค่ะ ตาเปล่าฉันอ่านผิด
อาทิตย์
เราก็ไม่ได้น้ำมูกตัว
อ๋อใช่ เบียร์
แปดรอบแล้ว
คนนี้ชื่อเบียร์บอกว่ายังนา
เอาเรื่องเบียร์เร็ว
นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้าแม่
ถ้าเป็นเอ็มอยู่ฝั่งนี้เด้อ ใครก็ได้ยืมแว่นตา
แต่ว่าจะได้มาละเลยบอกให้กันแม่จะเล่าหรอก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวยังไงกูเดี๋ยว
ได้อะไรครับ เนี่ยครับ
นี่
สีอย่างครับ
เดี๋ยว
กูบาอาจารย์เฮียมาแล้วกูบาอาจารย์มาจริงแล้ว
ฟ้าใสน่าจะใส่ M ไหม
ไซส์ M เบียร์ไซส์ M ไหม
สีม่วงบ่ครับ XL
ฟ้าจะโตเหรอ
XL สีม่วงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ก้อยเมื่อกี้ได้
พีทพีทเดี๋ยวนาโนไปเช็คในนี้
350
เขาหักปีใหม่ไป30,000 กว่าบาท รวยเลยนาโน
อันนี้ของวัดไหนนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมชอบมาเลยเพื่อนเชียร์
อันนี้ก้อย
ครั้งแรกที่
ก้อยนะคะนี่ก้อย
เจ้าของผลงานอัลบั้มผลงานเพลงโอ้จะคือระบับจะผลงาน
เอาหมดทุกอย่างเลยตอนนี้
350
อภัยมณีครับ นี่คือนางยักษ์
ขอบคุณพี่ชน
นี่คือนางยักษ์นะนี่คือพ่ออภัยมณี
มากๆนะคะขอให้พี่เฮงๆปังๆนะคะ สีเขียวปะ
ม่วงอีกแล้ว
ดำม่วงเหรอคะ
รักจักหรือว่าใส่รักกันเนาะ
เนี่ยเอาอีกตัวหนึงกัน เอาอีกตัวหนึง สีม่วงไหม
เนี่ยพอดีเลย
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไปลำเพื่อนช่วงเนี่ยไปแบบว่าไปเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษ อาจารย์บาสก็อยากได้นะครับเองสีม่วงครับ
10:11เสื้อสีชมพูกับสีเหลืองให้น้องฟ้าใสสองตัวค่ะ
ค่ะ
เขาเย็นเหรอ
นั่งหนาของแม่ เอาวุธคาถาก่อน
ให้น้องฟ้าใส สีอะไร
เสื้อเป่าซะ
เป่าเป่าดาว
โอ้ว่าสายจะไหนคนหลับเลย
ถือความว่า
แต่บอก
พระไปไม่ดี ท่านหลับ
อันนี้ให้อันนี้ให้มาเรียนบนปากยักษ์
ให้บ่แม่นบ่นี่แม่
บ้าน
พระไป
รู้เอาขันเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ได้กี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
ว่าจัดใหม่เลย
ว่าท่านใดขอเสือนะจ๊ะให้แจกเสือ
อ๋อบอลไม่แต่
ว่าจะก็เขาขายเสือ เพิ่นชื่อว่า
เขาเก็บเงินฝากไป ขายได้กี่ตัวแล้ว
เขาไล่สดแล้วก็มี FC ซื้อให้
ว่าแจกเสือแม่มาขอ พี่อยู่จ้ะ
นาโนเช็คเงินเงินหายหมดแล้ว เขาหักปีใหม่ไงเขาหักหนี้เขาเยอะ ติดที่เครดิตบูโรเยอะ ปกติเงินไม่เข้าไง ติดหนี้เยอะ
ปุ๊บเงินหายหมดเลย
ตาย
แม่พีทแม่
พอไปรอดเรารับผิดชอบเลย
โอ้ย
กูสแกน
แม่พีรับผิดชอบนะ
เออมันไม่หมดหรอกนั่งรอก่อน
ติดหนี้ AIS มั่งติดหนี้ทรูมั่งติดค่ามอเตอร์ไซค์ไม่จ่ายมั่งเขาหักไปหมดแล้ว เดี๋ยวเช็คดูซิเช็คดูซิ
เราได้สองแล้วราคาได้สอง
นาโนกลัว
ยกหมายเลขอีกแม่พี
ยกยก
แม่พีทอันนี้สีเขียวเหรอ
ใครใส่เสื้อองค์หญิงทุกคน
เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยน หัวบอสตัวนี้ของไผ่
เขามิวไง
ใช่ค่ะ
ใส่เป็นเองเนี่ย
กะเพราหมูกรอบ
พ่อเมื่อแรกพี่ออกมาให้ใส่ไหมพ่อหรือว่าแม่ใส่ได้พ่อใส่บ่ได้ก็บังคับเจะของใส่แบบพุ่งออกอยู่พี่แม่
ใส่ได้นะเขาใส่ได้
พวกหมดไหนที่
มีรูปนะนี่
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ต่างสถานการณ์ที่ดีมหาเด็ก
ไม่มีใครซื้อเสื้อให้องค์อิงเหรอ ไอ้เบิ้งมิวใส่ก็ฉันใส่
สูสี
โอ้ยมาอีกแล้ว
เหมือนมากเลย
นี่อย่างคือว่า
ที่พ่อการใช้เมื่อวานจากแล้ว
มันเกี่ยวอะไรกัน
ในคลิปนี้เป็นตรงนี้นะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมเครื่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ